ฮัลโหล
ฉัน ลืมខ្លួនឯងតាំងពី
ภาษาไทยนะครับภาษาไทยอะไรเนี่ยรถดีนะครับใช่แล้วภาษาไทยนะ เฮ้ยโยเอโอจริงไหมเนี่ย หรือว่าเขาลืมเอาออกวะเจ้าของแมปลืมตัดออกหรือเปล่าก็พระของเขามันก็ ฮะไอเค Channel นะขอโทษที่มาลงคลิปช้าก็ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยได้ไหมตอนนี้ผู้ติดตามลดมากแล้วก็ถ้าเสียงแปลกไปก็ขออภัยเพราะว่าตอนนี้ เป็นหวัดอยู่แต่ก็ ลุกมาอัดคลิปเพราะว่าตอนนี้เรามาเจออยู่แมปแบบหนึ่งเว้ยอันนี้ กัมพูชาแองโคนใช่ปะกัมพูชาแองโคนกูอ่านถูกปะวะนั่นแหละ ไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดหรืออะไรนะก็แค่แบบจะเข้ามาดูเฉยๆใครมาเปิดไมค์แถวนี้ อ๋อไอ้นั่นหัวไม่มีเปิดเฮ้ยนี่มีจักรยานมา ใครไม่ขับกูขับเอง Let's go อันนี้อ่านว่าอะไรจ๊ะ เขาไม่คุยอะไรกัน
អឺ ហ្នឹងហើយ
เฮ้ย
អីគេ
សលេងខ្ញុំដូច
เขาคุยกัน
ចាំខ្ញុំ អីគេខ្ញុំដាក់ cover by ធំមកម៉ោង31ហ្នឹងណា
โอ้ยกูไปดีกว่ากูฟังไม่ออก
ហ្នឹងហើយស លេងដូចកបាច់ចោះព្រៃ
เฮ้ย ลอง hello เขาไหม
គឺមិន ប្រុស តាមណា
<coughs> ไม่เปิดไมค์ดีกว่า
ឈមគេចា
Hello hello hello
Hello
ស្គាល់តែរឿងរ៉ាវ
hello
ฉันลืม ខ្លួនឯងតាំងពីដំបូង
អូ
ว้าว hello กูได้แต่ hello อะ
វ៉ាវ ណៃ
ទៅដល់ កន្លែង Revolution
អូសុំសុំសុំគួរសក់មកឡាញ
Hello.
อะไรวะกูฟังไม่ออกกูไปดีกว่าไปไม่อยากเกลียนละไปดีกว่า
ហ៎អីគេ
โอ้ เฮียจักรยานขับยากเนาะ กูไม่ขับก็ได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอวะแล้วอันนี้มันคืออะไรอะ ภาษาไทยนะครับภาษาไทยอะไรเนี่ยรถดีนะครับใช่แล้วภาษาไทยนะโอ้ยมันมีน้ำเปล่าของประเทศเขาด้วยเหรอ วิทอนอะไรกูอ่านถูกปะวะเฮ้ยทำไมตัวกูเป็นสีชมพูวะ เฮ้ย ทำไมตัวกูเป็นสีชมพู เฮ้ยทำไมตัวกูเป็นสีชมพู ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไรดนตรีไทยอ๋อเปิดเพลงได้ อ่ะมาเปิดเพลงนี้ก็ได้ มาร้องเพลงกันนะครับ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เฮ้ยโยเอโอเย่ เย่ มันก็พอนะทุกคนแต่ว่า ฟังไม่ออกแค่นั้นเอง อะไรแล้วนี่มันถนนมันอะไรวะนี่คืออะไรโรงเรียนเปล่า เข้าไปได้ เอ้ยอ๋อโรงพยาบาลเหรอ ค่ายมันทำอะไรวะ อันนี้คืออะไรวัดอ่ะอ๋อโรงเรียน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  โรงเรียนแน่เลยนี่มีธงชาตินะครับมีธงชาติกัมพูชานะครับ มันโคตรจะเท่เลยนะครับ
มันคือเท่ระเบิดนะเว้ย
เท่ระเบิดไปเลยเว้ย <coughs> ไหนดูสิ เอ้ยมีด้วยว่ะ A B C D E F G แล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ยจริงไหมเนี่ย หรือว่าเขาลืมเอาออกวะเจ้าของแมปลืมตัดออกหรือเปล่าแค่สระโอสระอ๋อมันมีของเขาเป็นแบบตัวของเขาด้วยเนาะ สระอูสระอูก็มีอ๋อเขาก็มีคล้ายๆเรานี่หว่าสระอาสระอีสระอีเออมันก็มีคล้ายๆเรานี่หว่าแค่มีแบบ <coughs> ตัวอักษรที่ แปลกไปนิดนึง โอ้ยมีจับกล้องแบบนี้ด้วยเออเท่ดีว่ะ แมวอะเวียนหัว อันนี้คืออะไรคนขายทุเรียนเหรอ1 กิโล1,500 1,500 โอ้ my god โอ้ยพี่ไม่ใส่ชุดเลยเหรอคะพี่โอ้ my god โอ้ my god อันนี้คือธนาคารนะโอ้โอ้โอ้ยักษ์ยักษ์โอ้โอ้โอ้มาตอนนี้เราก็จะมาดูวัดของประเทศกัมพูชานะครับว่ามันจะมีความคล้ายไทยหรือเปล่า ก็ดูจากตรงนี้มันก็ รู้มือกันอยู่เนาะเฮ้ยนี่เหมือนแบบเวลามีงานวงงานวัดไทยนี่ไทยก็มีแบบนี้เนาะแต่มันก็มีได้ทุกประเทศแหละแค่แบบวัฒนธรรมเรากับเขามันก็คล้ายๆกันเนาะเฮ้ยมันมีพระพระของเขาก็ ขออนุญาตนะครับ ก็พระของเขามันก็ ไม่มีตาเหรอเอ้ยพระของเขาไม่มีตาไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ ต่อไปนะต่อไปคืออะไรเอ้ยมันก็ดีนะทุกคนมันก็ไม่ได้แย่นะอุ้ยแบงค์ เยอะเนาะ มีนาฬิกาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไปเอ้ยมันหมุนได้ด้วยว่ะประเทศดีว่ะคืออะไรอ๋อคือเจดีย์อะไรอ่ะอันนี้ต้นทุเรียนเหรอมันดูเหมือนจะต้นมะพร้าวแต่มะพร้าวมันไม่เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมลูกใหญ่แต่ว่ะ คาราโอเกะ <laughs> เข้าไปได้ไหมเอ้ยเข้าไปได้ โอ้ยมีลูกเสาด้วยวะเฮ้ย โอ้ยมีลูกเสาด้วยเต้นเต้นสักหน่อยดีกว่า เออเลิศเออเลิศ <coughs> พอแค่นี้ดีกว่า ว้าย ว้ายมันจะทำเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยนี่น่ากลัวว่ะแม่งกูหนีละ no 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 เหี้ยนี่แม่ง ปัดเป๋ด้วยนะไอ้เหี้ย ไปละไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะคนแมปนี้น่ากลัวจังวะแม่ง โอ้โอ้มันล็อกกูโอ้มันล็อกกู โอ้มันล็อกกู มันล็อกกู What the no you เป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ไอ้ปัดเป๋ ฮาป้อคิงกา ฮะ นี่มันด่าเว้ย โอ๊ย แม่งกูออกก็ได้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็รีเซิร์ฟเข้ามาใหม่แล้วนะทำไมคนใน map นี้มันน่ากลัวจังเลยวะ กูมารีวิวแป๊บหนึ่งแม่ง โห น่ากลัวมาก กูไม่กล้าเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มันด่าเราด้วยใช่ป่ะ มันด่าอีอันนั้นน่ะ เนี่ยทุกคนย้อนไปดูกลับไปดูได้แต่อาจจะมีเซ็นเซอร์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีเนาะ แต่งตัวขนาดนี้มันยังเหมือนผู้หญิงอยู่อีกเหรอวะ ผมเป็นทอมครับพี่ ไม่ใช่ผู้หญิง เป็นทอมโว้ย เป็นทอม ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าแบบ ไม่ได้ลงคลิปนานแหละก็ต้องขออภัยเพราะว่างานมันก็เยอะเนาะ งานที่โรงเรียนก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ แต่ก็ขออย่าให้เจอไอ้ปัดเป๋เหมือนเราเลย ไอ้ปัดเป๋ไม่แกแม่งโคตรแย่เลย นิสัยแบบ แย่มาก ถ้าไม่อัดคลิปนะ โดนด่าเยอะกว่านี้นะ แม่งมาด่ากูด้วยก็ไปแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยคลิปนี้มีคำหยาบนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย